ราศีตุลย์ เดือนกรกฎาคม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการดูดวงฟรีราศีตุลย์เดือนกรกฎาคมนี้ ขอแจ้งข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจเรียนโหราศาสตร์ชั้นสูง ฉบับโหราจารย์ยุคโบราณ ซึ่งอาจารย์เปิดสอนออนไลน์อยู่เดือนละ หนึ่งพัน บาท สอนจนดูดวงได้ ปล่อยวิชาให้ไม่มีกั๊ก เรียนจบนำไปประกอบอาชีพได้ เรียนจบไปหนึ่งปีจะมีดวงตัวอย่างหนึ่งร้อยดวงชะตา มาวิจารณ์กันแบบละเอียดยิบ เพื่อให้ผู้เรียนไปแกะตามเป็นต้นแบบในการเอาไปใช้ดูดวงคนได้จริงๆ จบปีแรกหากไม่เข้าใจ จะให้เรียนฟรีปีถัดๆไปจนกว่าจะแตกฉาน สอนตั้งแต่เรื่องเอาดวงเข้าฤกษ์ เข้านวาง เข้าตรียาง เข้าทักษา เข้าเรือนตนุเศษ รวบมาตั้งแต่วงนอกเข้าสู่วงใน เป็นการคัดคุณภาพดาวว่าดีจริงหรือเสียจริง แล้วตีความหมายรวบเพื่อพยากรณ์ในเรือนราศีจักร ซึ่งยังไม่มีครูบาอาจารย์ใดสอนให้ละเอียดขนาดนี้ หรือท่านใดอยากทดสอบความแม่นยำ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อดูดวงแบบละเอียดได้ ค่าบูชาครูปกติ หนึ่งพัน บาท แต่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนี้ลดราคาค่าบริการลงมาเหลือ ห้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ หากท่านสนใจที่จะเรียน ก็สามารถทดสอบความลึกซึ้งในหลักวิชาจากครูผู้สอนได้ ก่อนจะตัดสินใจเรียนจริง เรียนกับอาจารย์นั้นง่ายดาย เพราะทำเป็นคลิปสอนรันไว้ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ผู้เข้าเรียนก็แค่แอดเฟซบุ๊กเข้ามาในกลุ่มลับ ว่างตอนไหนก็เข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะว่าไม่ใช่การไลฟ์สด แต่ทำเป็นคลิปสอนอย่างดี เรียงลำดับไว้ตามตัวเลข สงสัยอะไรตรงไหนก็ถามได้ไม่อั้นใต้คลิปนั้นๆ จึงสะดวกกับผู้เรียนทุกคนที่มีเวลาว่างไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนกรกฎาคมเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาตกฟาก วันที่ เดือน พศ และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู เช่น ศูนย์หกจุดศูนย์หนึ่ง น หนึ่ง มกราคม สองห้าสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร ส่งรายละเอียดมาแบบนี้ จึงจะรู้ได้ว่าการพยากรณ์ของราศีตุลเดือนกรกฎาคมนี้ ถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับดวงชะตาคุณไหมนั่นเอง ชาวราศีตุลทุกคนให้เข้าใจตรงกันตรงนี้เลยว่า เราใช้เวลาตกฟากในการพยากรณ์ ซึ่งที่เรียกว่าราศีตุลนั้น หมายถึงเวลาตกฟากของคุณตรงกับราศีตุล เราไม่ได้เอาเดือนเกิดของคุณเป็นตัวกำหนดราศี เราใช้เวลาตอนออกจากท้องแม่มาพยากรณ์แทน ซึ่งเป็นวิธีการที่ละเอียดแม่นยำ นำไปใช้วางแผนชีวิตรายเดือนได้เป็นอย่างดีค่ะ ดูดวงการงาน ดาวการงานของชาวราศีตุลเดือนนี้นั้น คือดาวอังคาร ช่วงวันนี้ถึงวันที่เก้า ดาวอังคารโคจรติดพิษนาคในทลิตโทฤกษ์ ระวังการจับจ่ายใช้สอยของท่าน อาจจะได้ของไม่ดี ของมีปัญหา ต้องนำกลับไปแก้ไขอีก แต่ภาพรวมด้านการเงินของชาวราศีตุลนั้นอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งเดือน เพราะว่าเรามีดาวอาทิตย์เป็นลาภผลเงินทองไปโคจรเข้าเรือนดีทั้งเดือน มีดาวราหูเป็นรายได้เสริมเข้ามาประคองไว้ ถึงแม้นหลังวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไป จะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง เพราะดาวพฤหัสเป็นอริโคจรพักองศา แถมด้วยราหูเล็งลัคนา แสดงว่าเงินเข้ามาดี แต่มีต้นทุนสูงเช่นกันนั่นเองค่ะ ช่วงวันที่ สิบ ไปจนถึงสิ้นเดือน ดาวอังคารเสวยฤกษ์ดีไม่ถูกพิษ ดาวมฤตยูโคจรย้ายราศีไปแล้ว แต่ยังเล็งเรือนการเงินอยู่ ดาวอาทิตย์เป็นลาภผลเงินทอง หลังวันที่ สิบเจ็ด จะโคจรเข้าเรือนการงาน กลุ่มดาวพุธ สุภะ แสดงว่าการเงินของชาวราศีตุลนั้นยังคล่องตัวอยู่ มีรายได้เข้ามาจากงานประจำและงานเสริม มีผู้ใหญ่สนับสนุนทางการเงินทั้งเดือน แต่ก็ให้ระวังงานเสริม การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของท่านจะมีปัญหา รวมถึงระวังลูกหลาน ลูกน้อง บริวาร ทีมงาน คนที่อายุอ่อนกว่า หรือลูกค้าจะนำปัญหาอุปสรรค ดอกเบี้ยหนี้สินเข้ามาให้เช่นกันค่ะ ดูดวงสุขภาพ ดาวสุขภาพของชาวราศีตุลเดือนนี้นั้น คือดาวศุกร์โคจรตกภพมรณะจนถึงวันที่ สิบสี่ ในระหว่างนี้วันที่ เจ็ด ดาวมฤตยูจะโคจรเข้าภพมรณะมาซ้ำเติมด้วย แถมมีดาวราหูเล็งลัคนาอยู่แล้ว ให้ระวังท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดอุบัติเหตุ หรือโรคเก่ากำเริบ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ดาวศุกร์มรณะเสวยเทสาตรีฤกษ์ มีเหตุให้ท่านได้ออกนอกสถานที่ ก็ให้ระมัดระวังอย่าไปที่เปลี่ยว ที่มืด ที่อโคจร จะเจ็บไข้ได้ป่วย และระวังจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ หรือคนที่อายุมากกว่าเราได้ ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด ดาวพฤหัสโคจรพักองศา ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เทวีฤกษ์ ดาวอังคารกุมราหูอยู่ในเรือนความรัก ดาวราหูเล็งลัคนาและโยกดาวศุกร์ แปลว่าระวังจะมีปัญหาเพราะเรื่องรักๆใคร่ๆ เพศตรงข้ามนำปัญหาอุปสรรคมาให้ หรือท่านจะเจ็บป่วยเพราะเพศตรงข้ามเป็นต้นเหตุ รวมถึงระวังการทะเลาะวิวาท มีศัตรู เพราะเรื่องความรักเป็นต้นเหตุนั่นเองค่ะ ดูดวงการงาน ชาวราศีตุลเดือนนี้นั้น มีดาวราหูเป็นงานเสริมและการลงทุน มีดาวอังคารเป็นการเงิน มีดาวอาทิตย์เป็นลาภผลและความสำเร็จ ช่วงวันนี้ถึงวันที่เก้าที่การงานของท่านมีการเงินติดติดขัดขัดและหลังวันที่ ยี่สิบสาม ดาวพฤหัสจะโคจรพักองศา ทำให้การงานของท่านมีค่าใช้จ่ายสูง มีปัญหาอุปสรรค ดอกเบี้ยหนี้สินเข้ามาในการงาน แต่ชาวราศีตุลท่านใดที่ตอนเกิดมีดาวลอยอยู่ในเรือนสหัชชะด้วยแล้วละก็ ช่วงกลางเดือนกรกฎาคม กลางเดือนสิงหาคม ท่านจะมีโชคทางการงาน มีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการงาน หรือได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ใครที่ทำอะไรเป็นของตัวเองก็จะมีพรรคพวก เพื่อนฝูง ญาติมิตรชิดใกล้ นำความโชคดีทางการงานมาให้ หรือใครที่ทำงานด้วยการเดินทางในระยะใกล้ๆ ท่านก็จะมีโชคได้เช่นกันค่ะ ประเด็นนี้จะเป็นจริงทั้งหมดไหม ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาเกิดมาดู จึงจะรู้ว่าถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แต่ภาพรวมเรื่องการงานของชาวราศีตุลเดือนนี้นั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ดูดวงความรัก ดาวความรักของชาวราศีตุลเดือนนี้นั้น คือดาวอังคาร ช่วงวันนี้ถึงวันที่เก้า ความรักของท่านก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเล็กน้อย หรือแฟนของท่านเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ผ่านวันที่สิบไปจนถึงสิ้นเดือน ความรักของท่านก็จะมั่นคงสดใส แต่ก็ให้ระวังการคบหาสมาคมกับคนที่อายุอ่อนกว่า ด้วยอิทธิพลของดาวราหูเล็งลัคนา และโยกดาวศุกร์ ทำให้ท่านมีความต้องการทางเพศสูง หลงไหลได้ปลื้ม หลงรูปคนหน้าตาดี และเผลอตัวเผลอใจมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งไป หลังวันที่สิบห้าไปแล้ว เขาจะไม่ได้อยู่กับเรา หรือจากเราไป คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังแฟนของท่านจะมีคนคุยด้วย มีคนหน้าตาดี อายุอ่อนกว่า มีกิ๊ก มีชู้ จนเป็นเหตุให้ได้ทะเลาะวิวาทะ เลิกราหย่าร้างกัน และระวังไม่ว่าคนโสดหรือคนมีคู่ หลงเสน่ห์คนหน้าตาดี หลงคารม เขาหลอกให้เลี้ยง ให้เปย์ ให้ดูแล take care สนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทอง พอได้ตังค์แล้วเขาชิ่งหนีไป สำหรับชาวราศีตุลที่มีแฟนสมพงษ์เข้ากับเราได้ดี ช่วงหลังวันที่เก้าถึงสิ้นเดือน ท่านจะมีธุรกิจ การงาน การลงทุน ทำอะไรใหม่ๆร่วมกันกับแฟน รวมถึงคนที่วางแผนกันว่าจะมีลูกด้วย ก็เป็นช่วงเดือนที่ดี แต่จะให้ดีที่สุดคือเดือนสิงหาคม เพราะผ่านไปเก้าเดือนหากลูกคลอด ก็จะมีดาวหลายดวงที่เสวยฤกษ์ดี อยู่ในตำแหน่งดี ทำให้เด็กที่เกิดมานั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเองค่ะ ดูดวงโชคลาภ ดาวลาภผลเงินทองและความสำเร็จของชาวราศีตุลนั้น คือดาวอาทิตย์ ช่วงวันนี้ถึงวันที่ สิบหก ดาวอาทิตย์โคจรกุมดาวศุกร์ตัวตน เป็นคู่สมพลกัน ท่านจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องลาภผลและความสำเร็จดี หลังวันที่ สิบเจ็ด ถึงสิ้นเดือน ดาวอาทิตย์โคจรเป็นมหาจักร อยู่ในเรือนการงาน งานที่ท่านทำอยู่ก็จะสร้างลาภผลและความสำเร็จได้ดี กลางเดือนนี้จนถึงกลางเดือนสิงหาคม ชาวราศีตุลที่ตอนเกิดท่านมีดาวลอยอยู่ในเรือนสหัชชะ ท่านจะมีโชคลาภจากคนใกล้ตัวนำมาให้ เพื่อนฝูง ญาติมิตร ผู้ใหญ่ในตระกูล ท่านจะมีโชคลาภจากคนเหล่านี้ได้เช่นกันค่ะ สำหรับเลขเด็ด เลขมงคล งวดประจำเดือนนี้นั้น ขอนำเสนอ ดาวอาทิตย์พุธ อาทิตย์ศุกร์ อังคารราหู และเกต ก็พอที่จะนำมาทำเป็นเลขนำโชคได้เช่นกันค่ะ